สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับพี่กันอีกแล้วนะคะ ในเกม เออพายพิกเซลกะลาสี กะลาสี
กะลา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 
กีฬาสีป่ะกี
กีฬาสี
น่าจะเป็นกีฬาสี
ในก็ใช่
อืม
กีฬาสีกีฬาสี
เดี๋ยวนะไปดูเขาวาดกันก่อนเขาวาดกันยังไงวะ
นี่ไอ้นี่มันสายลอกจริงๆนี่ละ
ไม่ได้หรอกท่านผู้ชมคะอย่าไปเชื่อมันค่ะกีฬาสีกะลาสีคืออะไรคะต้องวาดกะลาใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ก็ได้ค่ะ อู้หน้ากากวาดหน้ากากอื
ว่าเป็นหัว
ม
นี
กะลาสี
่ โอ
ฉัน้รู้จักกะลาสีเป็นอย่างดีต้องวาดกะลาก่อนอืมอื
โอ
ม้
ยา ความรักความเมตตา
ทำไมต้องพูดแบบนั้นนะว่าทำอะไรผิด การบอกผิดกล่องมหันเลยอะใช่ปะ
เออผิดโคตรกันกับหมาหันเลยไอ้เหี้ย โย ยากูหิวแล้วกูไม่มี
ความ
มันกินเนื้อซอมบี้แล้วมันก็ไม่ถึงฐานะด้วยมันเป็นอะไรที่มัน
มึงน่าเสียดายเลยนะที่พี่ไม่อยู่ด้วยอ่ะเพราะว่าพี่มีเนื้อเต็มเลยในตัว ว่าไปออกล่าสัตว์มา
ไอ้เจ๊ไอ้เจี๊ยไอ้เจ๊
วู้ฮู้ แล้วจากนั้นนะนะกะลาสีเราจะต้องวาดแบบคน <laughs> วิ่งถือกะลาอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ เอาจริงๆก็คือตัวเองก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะพูดไปมั่วๆอย่างนั้นแหละ
กะลาสี นั่นนั่นมันเป็นกีฬาแต่เขาบอกว่ากะลา
ฮะ ไอ้นี่จะวาดคอวยอวาดเดอะแมว โอเคแล้วเราก็ต้องวาดเท้าตรงนี้นะคะไม่ต้องวาดก็ได้มันวาดตัววาดมือจับ จับเชือกกะลาตรงนี้ ชึบ ชึบแบบนี้ วาดมือจับเชือกกะลา ชึบ ชึบ
ไม่เชื่อก็ตามใจนะพี่
ฮะอะไรใครไม่เชื่อ
ว่ามันมันคือกีฬาสีอะ
เดี๋ยวทุกคนจะมองว่าดิฉันกลายเป็นคนที่ ดูไม่ดี ถูกไหมทุกคนมองแบบนั้นแน่ๆ
ไม่อะ พวกหนูหนูรู้ว่าพี่เป็นเป็นคนดี
เหรอขอหลักฐานด่วน อืม
เขียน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  ไอ้สัส
โอเคเชื่อแล้วอืม ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พูดเล่นเอง
ล้มลง สีฟ้า
ว้าววาดชุดได้เสร็จแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเหลืออีกไม่กี่วิเองอะ เอ้ยกดวักด่วนอาจจะ อาจจะอย่างแรกเลยที่ต้องมีก็คือลูกกระตาเราจะวาดลูกกระตากับสีดำเลยนะคะจุดเดียวค่ะท่านผู้ชมคะไม่มีอะไรทำแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่ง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 
วันนี้มันจะเต็มตัวมีสลามด้วย
อย่าเพิ่ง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 นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจ็บ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแล้วก็แบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็สีชมพูเท่สีชมพูสีชมพูสีชมพูเท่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 แล้วก็สีฟ้าสีฟ้าท้องฟ้าสีฟ้าท้องฟ้าก่อนเย้
เฮ้ย
ไหววะ วาดเล่นด้วยนะ โอ้โหดูคนอื่นเขาวาดวาดหน้ากากทุเรียนก็มี
พี่ไม่นะ
การ์ดหน้ากากทุเรียนโหวตการ์ดหน้ากากทุเรียน
พี่ พี่ คิปเปอร์มันมันระเบิดตูมตาม
เฮ้ยหน้ากากทุเรียนเขาวาดหน้ากากทุเรียนสวยโคตรเลยอ่ะ
ก็เยี่ยมกระเทียมเจียว
อืม น่ารำคาญค่ะ ดูสิแม่งโคตรแย่ เรารู้ว่ากะลาสีคืออะไรนั่นก็คือคนกำลังขี่บนกะลานั่นเอง มั้ง <laughs> เฮ้ยเด็กวาดอะไรวะ เฮ้ยเราตกรอบไอ้นี่หน้ากากทุเรียนเชิญชนะไปเลยค่ะ
ตัวจะร้องเลย
หน้ากากทุเรียนชนะค่ะในงานนี้ไม่มีทางหรอกที่เราชนะเพราะเราวาดไม่เป็น <laughs> นะ เฮ้ย เนี่ยแหละหน้ากากทุเรียนคนนี้ช้นะไอ้หน้ากากทุเรียนนี้ไม่ชนะ
โอ อืม
อย่ามีสีขึ้นมานะฉันเชียร์หน้ากากทุเรียนอันนี้นะถ้าฉันจะเป็นเลือกแล้วก็ฉันจะเลือกให้ตัวนี้ชนะ นั่นไงหน้ากากทุเรียนคนนี้วาดสวยปะ
สวย
ต่อไป
ปลาสี
โอเคไปด้วยกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมารอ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 
ภูเขาเหล่าบอก
วาดภูเขาเหรอ
โหง่ายๆจิบจิบ
ใช่เราจะวาดภูเขาที่สง่างาม
มันแกสิ
มั้ง <laughs> โหบ้านเนี่ย
อันอันนี้น้องน้องน้องก็ไม่ไม่ต้องสนใจแบบเรื่องชุด
คนเฉิดเชิญเข้าคนโสดพี่โสดโอเคพี่เข้าอืม อืมโอเค วู้ฮู้ไปวาดภูเขากันเลย อย่างแรกที่ เราจะต้องวาดนั่นก็คือพื้นดิน อืมเราจะวาดพื้นดินแบบเอียงๆกันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเทสีนี้ไปก่อน
สีพื้นดินประมาณ ระบายผิดสี แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้ามาตรงนี้ ดูดูทุกคนเขาวาดภูเขากันแย่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแบบนี้ไม่สวย
มั้ง
ของเราสวยกว่าพวกนั้นตั้งเยอะ ใช่ปะ
แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
แล้วแล้วเราจะพูดทำไม
อยากพูด <laughs> เสียงขำที่โคตรโหดร้าย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหญ้า วาดเรียนแบบแป๊บ เคยเห็นคนวาดแบบนี้อยู่ <laughs> เฮ้ยวาดโคตรเละเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ยแล้วเราจะรีบลงสีไปทำไมอะเฮ้ยนี่มันคิดจะวาดตามเราอะ แบบนี้อภัยให้ไม่ได้ งั้นก็เอาเป็นสีประมาณนี้ แบบนี้ แล้วแบบนี้ก็เป็นแบบนี้
เฮ้ยพี่มันซ่อนพี่พี่ดูมันทำเนียน มันทำเนียนดูมันทำเนียน
ไหนห้องเรียน
เนี่ยมันทำเนียน
โอเคตอนแรกหรือเดินผ่านมาไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่มันทำเนียน ทำเนียนเหมือนเรียนมา มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ว้าว
มันทำเนียนเหมือนเรียนมา
ก็มันเรียนมาไงเหมือนเรียนมามันก็ต้องเรียนมาดิ ถ้ามันเหมือนเรียนมาขนาดนั้นมันก็ต้องเรียนมาแล้วแหละกัดอืม อ้าวไอ้นี่ไม่รับมุกด้วยเนาะ
ตีไม่เข้า
อ้าวไอ้นี่ไม่รับมุกด้วยดีจังเนาะ
ตี มันไม่เข้าตีไม่เข้า
โห กัดได้ไม่รับมุกอืม เฮ้ยอย่ากัด หรือว่าลงคลิปอยู่นะ
อืม คืออะไรแวะ
แรงเงา อืม แรงเงาภูเขาไงอีโง่ ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เออดีจะได้ไม่ต้องรู้จักไม่แนะนำให้
ล้อเล่นรู้จักเว้ย
เออถ้าไม่รู้จักนี่หรือเตรียมตัวเดสมอลเล่ได้เลยอะ
ดิสมอลลี่แปลว่าอะไร
ต่ออายอไง
ตัวอายอตัวย
ตาย
ตัวย
ตาย
ตัวย
พอเหอะน่ารำคาญโคตร อุ้ยถ้าทุกอย่างในที่นี้ของฉันนั้นมีแรงเงา ไอ้ ยะสวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะ ไม่ให้ดู
น้ำตาลคานราก
เดี๋ยวเรียนแบบเดี๋ยวเรียนแบบเพราะฉะนั้นจะไม่ให้ดูค่ะ วู้ ไม่มีก้อนเมฆเลยเหรอ วาดก้อนเมฆก้อนเมฆฝั่งดำๆนี้ก็จะเป็นสีประมาณเทาๆ เราจะวาดเป็นสีเทาๆฝั่งนี้แล้วก็เป็นสีประมาณสีเทาสีขาว อยู่ฝั่งนี้เพื่อให้เขาเห็นว่า ฝั่งนี้ฝั่งนู้นคือแรงเงาส่วนฝั่งนี้นั้นไม่เป็นแรงเงา ชมใครเล่าชมใครเล่าอืม เฮ้ยสวย จริง
จริงจังกระมังตึงแช่ จริงจังกระมังตุงแช่
นี่ของอ้วนอยู่นี่ <laughs> เฮ้ยมีคนให้ด้วยเย้เฮ้ยมีคนให้สามแน่
ตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่
ว้าว
ตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่
ยังไม่มีเพื่อนอืมเฮ้ยอาจจะมีคนให้มีคนให้ คือเยอะโคตรเลยอ่ะ นี่ค่ะให้คนนี้ค่ะอย่างน้อยก็เห็นความตั้งใจนะ ฮู้ฮู้ เมายาหม่องไอ้นี่เลียนแบบพี่เป้ซีบิงชัดๆใคร วัดดิเดอะแวเมายาหม่องใครคนไหน เดี๋ยวรอบตัดสินยังอ่ะ เข้ารอบว่ะว้าว เฮ้ยอย่าบอกนะครั้งนี้จะชนะ เฮ้ยก็รอบตัดสินสุดท้ายแล้ว นั่นแหละนั่นแหละให้ให้ สี่ห้าเฮ้ยกันรอบนี้พี่ชนะว่ะดูดิ รอบนี้พี่ชนะใสๆอ่ะ ว้าวรอบนี้ชนะโคตรดีใจฮ่าฮ่า ท่านผู้ชมรอบนี้เราชนะนะคะ
พี่ ก็
งั้นก็
พี่ก็
ขอแค่นี้นะคะบ๊ายบายวู้ฮู้
ผมพี่ พี่